มาเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกน้อยตั้งแต่แรกเกิดด้วยเบาะรองคลานกันค่ะ ฝึกคลานได้เร็ว ลูกน้อยไม่เจ็บใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิด ความปลอดภัยของลูกนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดไม่ใช่มีแค่ข้อกั้นเด็กที่ดีอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่ยังต้องมีเบาะรองคลานที่ดีแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วย อยากจะใช้คุ้มค่าเนี่ยก็ต้องใช้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ เพราะว่าเบาะรองคลานเนี่ยเป็นได้ทั้งเบาะนอนเบาะกิจกรรมเนี่ยใช้ได้คุ้มค่ามากๆ แต่เอ๊ะคุณพ่อคุณแม่จะรู้ไหมคะว่าการที่จะให้เขาเติบโตได้อย่างปลอดภัยเนี่ยในทุกช่วงวัยไม่ว่าจะวัยฝึกตั้งไข่ฝึกคลานฝึกเดินนะคะ ตัวเบาะแบบไหนที่จะเหมาะกับลูกคุณ ในตลาดตอนนี้นะคะ ก็มีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะเป็นแผ่นรองคลานค่ะ มีลักษณะเป็นแผ่นบางนะคะ สามารถม้วนเก็บได้ แบบที่2นะคะ เป็นเบาะรองคลานค่ะ มีลักษณะเป็นเบาะนิ่มนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งฝึกรองคลานและใช้นอนได้ด้วยค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นเสื่อรองคลาน XPE นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ ตัวเสื่อรองคลาน XPE เนี่ยเลิศมาก เพราะว่ามีปุ่มกันลื่นหน้าหลังนะคะ มีความฝืดที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ในการฝึกเดินฝึกคลานนั่นเองค่ะ วัสดุนะคะทำจาก XPE นะคะ Food Grade นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ผลิตด้วยเทคโนโลยี Printing แบบพิเศษนะคะ ใช้สีแบบ Non Toxic ปลอดภัยแน่นอน 100% ที่สำคัญเลยเนี่ยทำความสะอาดง่ายมาก ต่อมาแบบที่ 2 ค่ะ แบบเบาะรองคลาน PVC ตัวเบาะรองคลาน PVC นะคะ จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,450 บาทค่ะ แผ่นรองคลานนะคะ หนาถึง 4 เซนติเมตร ตัววัสดุนะคะทำมาจาก PE นะคะ แล้วก็ใช้สีแบบ non toxic ปลอดภัยไร้สารตกค้างค่ะ พับได้นะคะ น้ำหนักเบา แน่นนุ่มนะคะ เหมาะกับการฝึกเดินสุดๆค่ะ กันน้ำนะคะทำความสะอาดได้ง่าย พับได้น้ำหนักเบานะคะ เหมาะแก่การเคลื่อนที่มากๆ นี่ แบบที่ 3 นะคะจะเป็นเบาะรองคลานแบบ PU นะคะ ตัวเบาะรองคลาน PU นะคะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 4,390 บาท ตัวนี้นะคะ วัสดุด้านในเนี่ยจะเหมือนเบาะ PVC เลย แต่ว่ามีความพรีเมียมกว่า เพราะว่าตัวหนังเนี่ยจะระบายอากาศได้ดีกว่าตัวเบาะ PVC นะคะ บ้านไหนนะคะที่มีปัญหาลูกนอนแล้วเหงื่อออกหลังมีผดผื่นร้อนเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะระบายอากาศได้ดีกว่าลูกนอนแล้วเนี่ยเย็นสบายแน่นอนค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าการเลือกเบาะรองคลานที่ดีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องคำนึงถึงการใช้งานของตัวเองด้วย แต่ 3 รุ่นที่แนะนำไปเนี่ยเลิศตอบโจทย์การใช้งานทุกบ้านแน่นอน แค่เลือกให้ถูกเลือกให้คุ้มเลือกใช้ตั้งแต่แรกเกิดได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะว่าก่อนจะเลือกซื้อเบาะรองคลานเนี่ยจะต้องเลือกที่แน่นนุ่มแล้วก็เสริมพัฒนาการนะคะ และตอบโจทย์การใช้งานของทุกบ้าน ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย สามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะแล้วจะมาตอบกันจ้า